ตาต้าสงกรานต์แล้วไปเล่นน้ำกันไป
ไม่เอางานเยอะ
ทำไมอ่ะนี่มันสงกรานต์นะ
โอ้โหให้ดูงานค้างหนูแม้ทำยันชาติหน้า
ไอ้บีปะไปเล่นสงกรานต์กูปะ
โคตรร้อนเลยมึงดูแดดดิน่ะอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
บิวก็ได้ไปไปเล่นสงกรานต์กับกูหน่อยปะ
ไม่เอากูต้องเคลียร์งานก่อนมันได้ลูกค้าตามยิกๆเนี่ย
พวกมึงคือจะไม่มีใครเล่นเลยใช่ปะได้พวกมึงไม่เล่นกูก็ไม่เล่น